ไปเจงไปเจงไปพี่ปิดท้าย เดี๋ยวเราตรงไปเราไปเข้าแยกตลาดลาวนะครับ ไปเข้าเลย อันนี้คลองน้ำหู วันนี้เยาวรัตน์นำทางนะ ผมไม่เคยมาหรอกแถวเนี้ย <laughs> เข้านี่เหรอ โอเค เราก็เลี้ยวขวาใช่ไหม ฮะ เออดูจอดดูแผนที่ก่อนก็ได้ลานกว้างๆเนี่ย ชัวร์ชัวร์ เราอยู่ตรงไหน อ่า โอเคเราเข้านี่เราตรงไปเลย อ่าเลี้ยว เลี้ยวมาแล้วก็ เจอ เจอแยกเลี้ยวซ้ายไอ้เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาใช่ป่ะยังไงเลี้ยวขวา แล้วก็ตรงไปที่ทะเล โอเค แล้วเลี้ยวซ้าย ซ้ายก่อนแล้วขวา มาพุทธไง นี่เปล่าตัวเล็ก จอดก่อน นี่นี่ เออ อันนี้ไปหาสุชาดาป่ะครับ สุชาดา ใจเย็น ไปตัวเล็ก
ไปมาแล้วเหรอคะ
<laughs> ขอบคุณครับ เรามาถึงทะเลแล้วนะครับ หาดสุชาดา ไม่ค่อยได้มาก็เลยต้องหลง <laughs> เป็นธรรมดา เออแต่ก็อ้อมอ้อมไกลมากอ่ะ อ่า ยี่สิบเอ็ดโล วันนี้ เลาะชายทะเล ทะเลนี้อยู่ในตัวเมืองระยองนะครับ หาดสุชาดา แล้วก็ต่อด้วยหาดแสงจันทร์นะครับ แล้วเราก็จะไป ต่อที่หาดแหลมเจริญนะครับ ระยะทางรวม ไม่แน่ใจนะกี่กิโล เดี๋ยวขึ้นไว้ให้แล้วกันนะครับ วันนี้เป็นวัน อาทิตย์นะ คนเยอะเลย น่าจะกินกันตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ <laughs> ชีวิตตอนเช้า ชายหาด ระยอง มีกาแฟดิ เดี๋ยวไปสุดหาด แหลมเจริญก่อนแล้วกัน ถึงแหลมเจริญแล้ว
หวาน
ไอ้นี่อร่อยดีอะ เหมือนกับเขา
บอกพี่ต้อมเนี่ย
เหมือนใส่โซดาพี่ต้อมพลาดแล้วเดี๋ยวพามากิน อร่อยดี เดี๋ยวเรา ปั่นกลับนะครับ ไม่เจอพวกพี่ๆเขาตั้งแต่เช้านะ อยู่ที่เส้นสามหกนะฮะ แล้วยังมาเจอที่นี่อีก ที่แกปั่น ไกลมากนะเนี่ย โอเค ป่ะ ฮะ เดี๋ยวไปทางไอ้ทีมวายเนาะกลับเลย โอเคร้อนละ
อีกห้าโลเข้าเราได้สามสิบโล
อีกแค่กี่โล
ฮะ
อีกประมาณกี่โล
ห้าหกโล
อ๋อเหรอจากตรงเนี้ยนะ
เออแต่ถ้าไม่ไม่แต่ตรงนี้ก็เกือบสิบอยู่นะ
เออ ดูตัวน้อย ซัดยาวๆ กลับบ้าน วันนี้สามสองโลเดี๋ยวดูกันนะครับว่า ถึงบ้านจะกี่โลนะ วันนี้ ไป ไอ้เหี้ย ถึงบ้านแล้วนะครับ กับระยะทาง ตอนนี้สี่สิบสองกิโลนะครับ ปั่นมาจะเช้าวันนี้ปั่นไป สามหาด ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อน ไปกันครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ